ช่วยด้วย ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> สวัสดีค่ะ ไฮโย ก็มาสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ฮิฮิ วันนี้เชิญมาทำงานพิเศษ <laughs> ในฐานะ เตรียมการเตรียมงานใดๆนะคะ อาจจะมีรูปวันนี้ก็คือเป็นรูปวันเกิดไว้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะคะแต่งหน้าทำผมสวยงามนี่ได้ยินกันไหมอ่ะ จะพูดเสียงดังๆให้นะคะ Hello สวัสดีค่ะตันจะเบียร์เมเนเตอร์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนสุขสันต์วันเกิดให้กันนะคะ ยี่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  <laughs> อันนี้ก็อายุ ไม่พูดแล้วกัน <laughs> เลขสองปีสุดท้าย <laughs> แต่ว่าก็ยังรู้สึก แต่ว่าก็ยังรู้สึกเป็นการเริ่มแต่ว่าก็ยังรู้สึกเป็นการเริ่มต้น การเริ่มต้น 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 การเริ่มต้นอะไร แต่ว่าก็ยังรู้สึกเป็นการเริ่มต้นการเริ่มต้นอะไรแต่ว่าก็ยังรู้สึกเป็นการเริ่มต้นการเริ่มต้นอะไร เย้ เป็นกำลังใจ ทำไมค้าง ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่น่านะจริงหรอ ไม่หรอกมั้ง กลับมาแล้วนะ นาแอปพลิให้ค่ะวันนี้ก็ได้แล้วแล้วก็ก็ครับนะคะหมูกเรามันใน TikTok พุ่งพุ่ง เราขอหน่อย เอ๊ะคุณ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ enhance เหรอ อ่ะนี่ไงเอ๊ะเอ๊ะ เอฟเฟกต์มันเอาออกตรงไหนนะทุกคน มันมีเอฟเฟกต์ไหมอ่ะเอายังไงเอฟเฟกต์ <laughs> โอเค อุ๊ย เอาอะไรดี แค่นี้ละกัน น่ะ on เลยละกัน เย้ ขอบคุณนะคะ ใครดูสองจอขอบคุณมากเลย วันนี้ก็มาถ่ายอะไรไปเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เป็น shooting แรกในฐานะ เออ shooting ในฐานะอะไรดีนะ ใน
ซี อี โอ สาว
ค่ะ เป็นในฐานะที่ออกตังค์เอง ในฐานะที่ดูแลและให้ผู้จัดการในการหาคนมาถ่ายทำนู่นนี่นั่นนะคะยังไงก็ฝากรอติดตามคอนเทนต์ คือก็ต้องบอกว่ามันอาจจะใช้ได้ยาวๆ <laughs> พอสมควรจากการถ่ายทำวันนี้ เปลี่ยนไปหลายลุคอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็น ในวันนี้แหละหนึ่งลุคออกไปแน่นอนใช่ไหม
อะไรนะ
วันนี้ปล่อยแฮปเซต Happy Birthday ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่
โอเค ถ้าแอดเอไม่ปล่อยไปดูที่แอดเอนะทุกคน
แก ไม่ปล่อยเปลี่ยนไปบ่อยปีหน้า
<laughs> ใช่
อย่าแรงนี้ ทุกคนอย่าแรง
เรา เราก็มีทีมงานเพิ่มเติมนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะทุกคน แล้วก็พยายามที่จะจัดการอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แล้วก็กำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้อยู่พอดีนะคะ แต่ว่า ก็ค่อนข้าง ราบรื่นกว่าที่คิดนะคะ ต้องขอบคุณ แอดแอดทั้งหลายของเราด้วยนะคะ ที่ดูแลเชอร์มาขอบคุณนะเพื่อนไปครับไปครับขอบคุณมา
ขอบคุณค่ะ
ไปรับไปส่งคนหนึงจะไป ไปรับไปส่งคนหนึงจะเป็นคนไปรับไปส่งและเป็นเลขา แล้วก็อีกหลายคนก็จะทำหน้าที่อื่นๆ <laughs> และอีกหนึ่งคนที่เป็นหน้าที่ผู้จัดการยังคงทำอยู่นะคะ เย้ สวยมากล่ะขอบคุณนะคะ ขอ ให้ปังๆเลยขอบคุณค่ะขอให้ปังๆเหมือนกัน นะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ปังๆเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ ปังๆเหมือนกันนะคะ ทีมงานสร้างงานนี้ ทีมงานสร้างงานนี้ มาดู ทีมงานสร้างงานนี้ มาดู เองค่ะแล้วที่ไหนค่ะเนี่ยชิดเนาะแล้วใจก็ค่อยไปด้วยอ่ะเพื่อน
Can I took it
เย้เย้เย้
ทุกคน ขอโทษนะคะ
bye bye ทำยังไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนปิดไลฟ์ก่อนไหม
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทำไงปิดแล้วปิดแล้วไป
ใช่อ่าขอบคุณนะคะเอา
สกาด ใครโทรมาวะ
ยังยังไลฟ์เครื่องนี้นะ
ได้อ๋อโอเคลืมเลย sorry
ก็ เย้ ขอบคุณนะคะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วแต่ว่าน่าจะมาไลฟ์ไม่นานนะคะเดี๋ยวมีไปธุระต่อ ภาพกับน้องโคนันด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสเดินสายกับโคนันคุงนะคะวู้ฮู้ เออก็ฝากด้วยนะคะตอนนี้อยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ในต้นเดือนมิถุนายนนะคะใน Years of You แต่ละปีที่มีเธอค่ะทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ บอกเลยสนุกมากๆแค่ตอนแรกทุกคนน่าจะแบบอึ้งกับ กับกับตัวเชออยู่พอสมควร <laughs> กับตัวละครนับดาวน่าจะอึ้งกันอยู่ทุกคนน่าจะเป็นเรื่องที่แฟนๆเชออยากเห็นเชอเล่นแนวนี้มามานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเอมนะคะหนุ่มเอมของเรานะคะที่เป็นพระเอกใหม่ช่องวันด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วย ก็เจอเจอกัน ฮิฮิฮิ บอกเลยว่ามันสนุกมาก ชอบเป็นคนหนึ่งที่รออ่านบทเสมอเลยแล้วก็แต่ตัวละครเชอค่อนข้างค่อนข้างเหนื่อยกับเชอนะหมายถึงเชอเหนื่อยกับการเป็นเขานิดนึงเหมือนกันเพราะว่ามัน มันไม่ง่ายไม่ต้องแล้วมั้งจะกลับไปเหรอ กลับไปบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ไม่เป็นไร
อ่ะแล้วโอเคโอเคโอเค <laughs> กลับมาทาง ไอ จี ค่ะสวัสดีค่ะ
พูดชื่อ
<laughs> ไม่ได้พูดชื่อแอค อ๋อ
เดี๋ยวมันกี้ใส่
จริงเหรอมันกี้ใส่ในเมลเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวมันตัดใช่ไหม ก็ฝากสวัสดีแฟนๆทางนี้นะคะกลับมาแล้วตะกี้เกิดเหตุนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาล่ำลากันอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง <laughs> อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะฝากผลงานด้วยนะคะ ปีนี้น่าจะ น่าจะประมาณนั้น แล้วที่เหลือก็จะเป็นคอนเทนต์ออนไลน์นะคะ ในฐานะนักแสดงน่าจะ น่าจะประมาณนั้น ไม่มีไม่ได้ถ่ายอะไรเพิ่มเติมไว้เลย <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายเพิ่มนะคะ เป็นช่วง เคลียร์ เคลียร์งานแล้วก็พักผ่อนเชื่อได้พักเยอะขึ้นจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปเที่ยวครับ ไม่ถึงอาทิตย์หน้าหรอกอาทิตย์นี้แหละ <laughs> อยากจะไป solo trip แหละทุกคน <laughs> ฝากเป็นกำลังใจ อื่นๆด้วย แต่ว่าน่าจะ อัปเดตอยู่ยังมี ผลงานยังมีอะไรอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้แบบทิ้งไปนานขนาดนั้น แต่แค่ไม่ได้อัปเดตทุกวันแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็อย่างเป็นทางการเชอก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ดูแลตัวเอง เป็นหลัก <laughs> แต่ก็ยังมีงานเสริมไปดูแลน้องๆอยู่นะคะ ยังมีงาน เรียกเป็นงานเสริมจะไม่ได้แหละยังเป็นงานเสริมเป็นผู้จัดการวง บี เอ็น เค อยู่นะคะ ในงานหลักเป็นดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็รับงานเรื่อยๆ ดูอีเวนต์ต่างๆ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ มีอะไรอยากฝากไหมนะ พูดเลย เสียงออกไลฟ์เลย
<laughs> ไม่รู้
<laughs> จำไม่ได้
มีอะไรอยากฝากไหมเหรอ ฝากเพื่อนผมด้วยนะคะ
แค่นั้นแหละ <laughs> ฝากหัวใจ ฝากหน้าตา อยากเป็นกำลังใจให้ด้วย ทุกคนเป็นอยู่แล้วแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม แล้วก็ นี่ก็เข้าสู่ปีที่ อะ ปีที่เก้าที่เชออยู่ในวงการแล้วแหละ อุ้ยอยู่มาอู้อยู่มาเก้าปีแก่แล้ว <laughs> ค่อนข้าง มีมีอายุในน้องๆเรียกพี่กันแล้วหลายๆคนอะแต่แบบแต่ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดีนะคะ หนูรู้สึกหนูก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดี ในการทำนู่นทำนี่ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝาก เชิญฟังต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณ ฝากขอบคุณตรงนี้นะ ขอบคุณสื่อทุกๆสื่อที่ลงข่าวแล้วก็ Happy Birthday ให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปตอบกลับทีดีอีกทีนึงนะคะ <laughs> เพิ่งเสร็จงานวันนี้วันนี้ถ่ายตั้งแต่แปดโมงเช้าเอ้ยใช่เก้าโมงโดยประมาณนะคะ ถ่ายตั้งแต่เก้าโมงขอบคุณนะจิ๊บจิ๊บปุกเข้ามาด้วย เฮลโหล คุณพิมพ์ขจรขอบคุณค่ะแพบแพบนะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ใช่ อี แท็กแมวแมววันเกิดละค่ะเก่งมากค่ะทุกคนทุกคนพิมพ์ได้ถูกต้องเก่งมาก <laughs> ขอบคุณสำหรับแฮชแท็กในวันนี้นะคะเห็นเหมือนก็ติดเทรนด์ด้วยใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะ เย้ น่ารักกันจริงๆขอบคุณครับ ขอบคุณเสมอจริงๆนะคะใครก็ตามแล้วก็ที่ไหนก็ตามที่ติดต่อกันหรือว่ามี เขาเรียกว่ามีไอเดียอยากทำงานร่วมกับเชอเชอดีใจมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับโอกาสจริงๆยังไงถ้า ลงตัวแล้วมันโอเคกันจริงๆเดี๋ยวก็จะได้ร่วมงานกันนะคะ ส่วนปีนี้ไม่ได้จัดงานอะไรเกี่ยวกับวันเกิดแต่ คิดกับแอดเอไว้ว่าอยากจะจัดงานก่อนที่หนูจะเดินทางไปเรียนต่อแน่ๆนะคะเพราะว่าก็น่าจะไม่ได้มีอีเวนท์ที่ทุกคนจะได้เจอเจอกันแต่ก็จะเป็นแค่ออนไลน์อย่างเดียวที่จะเจอเจอกันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวก็ แต่รูปวันนี้ที่ถ่ายไปแล้วหลายๆอย่างก็ค่อนข้างมีโอกาสออกมาเป็นของเล็กๆน้อยๆไม่รู้นะไม่รับปากอะไรแต่แค่รู้สึกว่ามันสวยมาก <laughs> เจอแน่ให้ทุกคนได้
เจอแน่
เก็บเป็นที่ระทึกนะคะ อาจจะมีออกไปแต่ว่าขอเวลาทำงานกันเพิ่มเติมก่อนนะคะตอนนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่หลายๆอย่างแล้วก็เคลียร์ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกัน
เราเป็นคน ไม่ดี
ฮีฮี
เฮ้ยแรงเกินไป เราไม่
เหมือนมีอะไรอุดไมค์เหรอ
อ๋อเจ้าของ
เพราะว่ามันตั้งตรงๆอะน่าจะไปขึ้น <laughs> ครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากรอติดตามกันนะคะเดือนนี้ พฤษภา เชอหายไปแล้วครึ่งเดือนแน่ๆค่ะ <laughs>
หนีเที่ยวค่ะ
หนีเที่ยวแล้วก็มีไปเรียนนิดๆหน่อยๆเป็นคอร์สสั้นๆนะคะก็ก็อาจจะหายไปแล้วสักครึ่งเดือนค่ะทุกคน <laughs> อาจจะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเรามีสต็อกรูปเราอยู่เยอะพอสมควรนะคะแต่ก็ รอนะคะว่า อาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะนะคะ แล้วก็ น่าจะมีอีเวนต์ไหมนะมีถ่าย พี อาร์ เป็นหลัก เดือนนี้พฤษภา
เดือนนี้เหรอ
อีเวนต์ยัง ยัง
ไม่
เออยัง มีงานอีเวนต์ใหญ่บางงานอาจจะผ่านไป
โอ้ มี
บอกไหม บอกไหม ยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอติดตาม
แฟนคลับบอกว่าหยุดพูดคำนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอ
คือกลางกลางกลางเดือนเดี๋ยวมีมีวันให้เจอนะคะ
รอ
เดือนนี้มีวันให้เจอถ้าใครที่อยากมาเจอแบบแบบ bye bye กับเชอต่อหน้านะ ก็ก็เดี๋ยวมีให้เจอนะคะ เดี๋ยวรออัปเดตไปนะ แต่เดือนพฤษภามีแน่ๆหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยแล้วก็สวัสดีค่ะโอ้ยต้อมมาด้วยสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ใช่ฝากงาน X สี่สิบแปด Expo ด้วยนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาถึงวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ฝากด้วยฝากด้วย ครบรอบแปดปีเชอไปค่ะ แต่ไปวันไหนเดี๋ยวรอ รอลุ้นกัน <laughs> เจะไปค่ะ เจะไปเจะไป ขอบคุณนะคะ こんにちは。 Thank you so much for every wishes for me. Today is my birthday. <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ
โอ้
โอ้ อะไร
บอกไม่รู้ได้ปะ
อันไหนอะบอกแล้วโซเดียกเอ็กโป
ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกเสียงนะ
ไม่เก็ตเขียนได้ไหมเพื่อนในในมือถือได้ไหมจะไหม จะไหม จะไหม
ได้ไหมไม่รู้
ได้แหละ
ได้เหรอ
คิดว่าได้
บอกแค่ destination ก่อนไหม
เอางี้ทุกคนเชอกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นในเร็ววันนี้ แล้วก็
มีงาน
มีอีเวนท์ที่ใหญ่มากๆที่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ซึ่งไม่น่าจะได้เจอกันไม่ไม่ต้องคาดหวังจะได้เจอเชอ
ไม่รู้ว่าจะเจอทุกคนได้ไหม
แค่เชอจะบอกว่าเชอได้แหละ
ไม่รู้อย่าเพิ่งบอกไหมเราไปถามก่อนไม่รู้
บอกได้เราก็ไปเป็นสื่อให้เขาไม่ใช่หรอ
แต่จะไม่รู้ว่าเขา announce ยังว่าเราไปไง
เขาไม่ announce หรอกเขา
หมายถึงเราทีมไทย announce ป่ะ
ทีมไทย
I don't know
โอเค เอาง่ายๆหนูไปเที่ยวแต่หนูได้งาน
ใช่เอาง่ายๆคือบินไปเที่ยว
คือบินไปเที่ยวในช่วงนี้
แล้วงานแทรกมาทีหลังด้วยซ้ำต้องนั่งรถกลับมาเพื่อทำงานรู้ตัวหรือยัง
แล้วงานแทรกมาทีหลัง ไม่ตอนนั้นฉันยังอยู่ที่ที่นั่น ฉันยังไม่ไป ฉันยังไม่ย้ายจังหวัด ใช่
Really?
yeah
โอเค
ไม่ไม่ได้ไปโอซาก้านะทุกคนเจอไปโตเกียวค่ะ <laughs> บอกแค่นี้เลยละกัน ไทยเฟสไม่ได้ไป มีงานอื่นงานอื่นงานใหญ่กว่านั้นเป็นงานที่ เชอจะได้เจอคนต่างประเทศเอางี้แล้วกัน <laughs> ช่วยช่วยไหมเอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ถามมา ใช่แต่ว่าไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็พอดีไปเที่ยวช่วงนั้นแล้วก็พี่ที่รู้จักกันเขาถามว่าเออเธอไปเที่ยวช่วงนั้นใช่ไหมมีอันนี้แทรกมา ที่นู่นด้วยก็เลยไปไหมเชอก็เลยได้พี่ ก็เลยแอดเอได้บินตามไปด้วย <laughs> นะคะ ไม่ใช่ร่วมงานกับต่างชาติเลยอ่ะทุกคนแต่ว่าไม่เชิงร่วมงานแค่ไปเป็นสื่ออ่ะเออไปทำคอนเทนต์แหละจริงๆไปทำคอนเทนต์ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ พี่แคร์สวัสดีค่ะพี่แคร์ ยะโฮ คิดถึงพี่แคร์นะ หนูน่าจะอ่านอะไรไม่ค่อยทันนะทุกคน ขอบคุณครับ ก็อันนี้มาไลฟ์วันเกิดแค่นี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจจะไม่ได้แวะไปไทยเฟส เพราะรอบนี้ ผมไป solo trip ของผมเอง ไป ไปติ่งมัทฉะค่ะ <laughs> ไปติ่งชาค่ะทุกคนไม่มีอะไรมากเลย ฉันรอบนี้เธอตั้งใจจะไปกินชาเยอะๆแค่นั้นเลย ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคำอวยพรโอเคเดี๋ยววันนี้ไปและมาประมาณนี้คือมา ขอบคุณทุกคนในวันเกิดนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม เชอ และบริษัทที่จัดตั้ง <laughs> ไปดู แต่ยังคงเป็นเบื้องหลังให้ บี เอ็น เค อยู่นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ มากขึ้นแล้วค่อยๆเติบโตค่อยๆก้าวไปนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจมาให้ตั้งแต่เชอเข้าวงการมาแล้วก็ขอบคุณค่ะ ทุกที่เลยที่ทำให้เชอเป็นเชอในทุกวันนี้นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนมากๆจริงๆนะคะ แฟนๆด้วยที่สนับสนุนกัน วันนี้ก็เป็นวันเกิด ที่ ทำงาน <laughs> แล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนค่ะแล้วก็ อยู่ในวงการมาเก้าปีแล้วอย่างนี้ก็ฝากตัวฝากใจฝากเชิญในฐานะนักแสดงท่านหนึ่ง ไว้กับทุกคนด้วยนะคะอาจจะฐานะอื่นๆพิธีกร นางแบบนายแบบหรืออะไรใดๆถ้าใครสนใจก็ มาติดต่อกันได้ครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับไปด้วยนะคะ มีอะไรก็ติดต่อพูดคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่อยู่ด้วยกันมา แฟนๆเราแมวนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้ แล้วก็ใครที่เอ็นดูสนับสนุนกันขอบคุณมากจริงๆนะคะ ปีนี้ก็ฝากตัวด้วยอีกหนึ่งปีนะคะ ไอ้ฝากตัวเยอะๆเลยหลายๆปีเลย <laughs> อย่า เก่งขึ้นเรื่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปจะ มีเป้าหมายว่า ตอนนี้คือไม่มีเป้าหมายคือแบบจริงๆที่ไปเรียนอ่ะคืออยากไปหาว่าอยากทำอะไรนั่นแหละหลังจากนี้นอกจากสิ่งที่ทำอยู่ณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สิ่งที่ได้มาก็คือเชอเชอชอบพัฒนาตนเองค่ะเชอชอบพัฒนาตัวเองเชอก็เลยรู้สึกว่าเออก็ตั้งเป้าที่จะเป็นเชอที่ดีขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าเก่งเพิ่มขึ้นในด้านใดด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะค่อยๆหาสิ่งที่ลงตัวกับตัวเองต่อไปนะคะ ฝากติดตามกันด้วย อ๋อแต่ว่าอีกอันนึงที่น่าจะแน่นอนแล้วแล้วก็พูดได้ก็คือเชอได้เป็น brand ambassador ให้กับทาง Globis University นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์แล้วก็มีกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัยเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลย ยังไงก็รอติดตามกันในช่วงที่เชอไปเรียนต่อกันได้ค่ะ ไม่หายไปไหนบอกแล้ว เพราะว่าเราจะมีคอนเทนต์ให้ทุกคนนะคะ เย้ ก็คือจริงๆก็เรียนคอร์สสั้นๆกับเขาไปแล้ว เราก็เก็บ A ไปได้แล้วแหละ แต่ว่าเออพอจะไปเรียนทั้งปีอะแล้วเราก็เออพี่คะคือขอขอขอลองคุยดูได้ไหมว่าทำยังไงได้บ้าง ถ้าเกิดเราอยากจะขอทุนหรือว่าเราเราจะมีอะไรทำร่วมกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ไปในฐานะนักเรียนเขาอะไรเงี้ยถ้าแบบทำได้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออ ใช่ค่ะ ซึ่งเชอเป็น Globis University เอ่อ Globis Thailand นะคะ ฝั่งฝั่งฝั่งเมืองไทยที่ที่เสนอชื่อขึ้นไปให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับการต้องขอวีซ่านักเรียนแล้วก็อื่นๆใดๆ เยอะแยะมากมายเลย เพราะงั้นก็ฝากเชิญในฐานะนักเรียนปโท คนหนึ่งด้วยนะคะ เจอเชื่อเจอเพื่อนแล้วได้ได้มีโอกาสเจอเพื่อนๆหลายๆคนได้มีโอกาสเจอเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาบินมาที่ไทยพอดีนะคะ รวมถึง เพื่อนต่างชาติก็ได้มี orientation ออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆ base ของ Globis ก็ค่อนข้างเป็นออนไลน์เยอะนะคะ แล้วก็มีความ flexible สูงมากๆ แต่ว่าตัวเชอก็ รู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆและอยากไปเรียนต่างประเทศมานานก็เลยตัดสินใจไปเลยแบบปีหนึ่ง จะได้โฟกัสไปทีละอย่าง แต่ว่าก็มีงานแทรกอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเชอยังกลับไทยในช่วงปีนั้นเชอไม่ได้ไปแล้วไปยาวเดี๋ยวมันจะมีกลับมาเจอเจอทุกคนแล้วก่อนไปเชอก็จะมีมีอีเวนต์แค่สักหนึ่งอันแหละที่จะเจอเจอกับแฟนๆอย่าง อย่างเต็มเต็ม steam แล้วก็รวมถึงมีอะไรเป็นของที่ระลึกให้อะไรอย่างนี้นะคะ ใช่ ก็ จะเต็มที่ค่ะ ไปตามหาตัวเองรวมถึงหา intern ด้วยนะคะทำอย่างอื่นเต็มไปหมดเลย มีหลายๆโอกาสเข้ามามากจริงๆต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้อัปเดตกัน เท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรในปีนี้มากๆนะคะ ขอให้ คำอวยพรอะไรที่ให้มากลับไปหาทุกคนเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ยังนึกถึงกันทั้งพี่ๆสื่อทุกๆคนผู้ใหญ่ทุกๆท่านแล้วก็คนที่เข้ามา Happy Birthday อวยพรเชอผ่านออนไลน์ทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากเชอ ในวัยนี้ต่อไปด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ Thank you for all the wishes for my birthday today. So I hope you guys also got a bigger chance and bigger wishes back to you. <laughs> ขอบคุณมากเลย Love you all for international fans. Yay! ไว้เจอกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างไหม ไม่มีอะไร ขอบคุณนะคะ บายบาย บายบาย เจอกันใหม่นะคะ Yeah บายบาย ขอบคุณนะคะ อีกครับ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ